นามเจ้าลือนี่นะหรือคือดาวบ้านนา นับเป็นวาสนาดลจิตพาให้มาเจอเจอ งามดังนางฟ้าแข่งดาราผู้ไทยอายเธอหนุ่มแก่ตะลึงแลต้องเพ้อรวนว่าเธองามตา ดู สิบห้ายกคนดุจดังนกน้อยเรื่องบิน
สวัสดีครับพาชมตู้ Sixpot นะครับตู้เล็กๆนะครับของค่ายลักซาวมหาสารคามนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้เล็กกระทัดรัดนะครับเป็น สิบแปด นิ้วนะครับเสียงเกินตัวแน่นอนนะครับสำหรับค่าย R tech นะครับช่างลัก Audio นะครับตัวนี้เป็นไม้แท้ขอบเหล็กนะครับเป็นตู้ใบเล็กๆนะครับที่เห็นตั้งอย่างนี้คือสองใบนะครับท่านใดที่สนใจอยากเอาไปใช้นะครับ สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามได้ที่ร้านบันเทิงซาวด์นะครับสามารถมารับฟังได้นะครับมีดอกพร้อมให้รับฟังนะครับ
สนาชายจะมานับมันและนาย เตรียมปลูกเรือนหอโปรดจงรอขันหมากพี่ชาย หากสินแฟนความดีเมื่อไรรอพี่ชายไป สู่ขอ